นิกกี้ณฉัตรว่าไง หลังโดนแซวหนักเปิดตัวแฟนใหม่แล้วหลายคนสงสัยใช่เลขาคนสวยโกรันหรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวมีคำตอบ เรียกว่าเป็นหนุ่มโสดที่กำลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ในขณะนี้สำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์ชื่อดัง นิกกี้ณฉัตรหลังจากที่ชายคนสนิทป๋องกพลดันหลุดปากแซวกลางรายการดังถึงสถานะของหนุ่มนิกกี้ ในช่วงนี้ที่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแถมยังบอกอีกว่าสาวคนใหม่ของนิกกี้สวยระดับนางเอกเลยทีเดียว ทำเอาหลายคนต่างสงสัยกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นิกกี้ตอบประเด็นเปิดตัวสาวคนใหม่ ล่าสุดนิกกี้ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ What the Fart ทางช่อง YouTube ของดีเจเพชรจ้า งานนี้ไม่พลาดอัปเดตเรื่องหัวใจ ซึ่งดีเจเพชรจ้าปาคำถามที่หลายคนอยากรู้ถึงสาวคนใหม่ของหนุ่ม นิกกี้โยงไปถึงเลขาคนใหม่ในบริษัทอย่างสาว โกรันที่บรรดา เอฟ ซี ต่างส่งเสียงเชียร์ให้ นิกกี้ เดินหน้าตามจีบ ดีเจเพชรจ้า เห็นคุณเปิดรับสมัครเลขาเลขาคุณน่ารักมากตอนนี้ถือว่าคุณเปิดตัวแฟนใหม่แล้วใช่ไหม นิกกี้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่คือช่องของผมเนี่ยเด็กฝึกงานจะเน้นผู้หญิงน้องรัน โกรัน เคยมาออกช่องผมแล้วเขาจะฝึกงานพอดีทุกอย่างเขาดีหมดทั้งหน้าตาและการศึกษา จากปกติจะให้อยู่เบื้องหลังเลยให้ออกกล้องไปเลยขึ้นช่องใหม่ไปเลยเขาใกล้หมดช่วงฝึกงานแล้ว แต่ต้องไปคุยกับน้องว่าจะอยู่ต่อไหม ดีเจเพชรจ้าแล้วสรุปยังไงเรื่องคุณอาแววตาคุณหายเศร้าแล้วนะ นิกกี้ เอฟ ซี เขาเชียร์ ยิ้ม ผมหายเศร้าแล้ว ดีเจเพชรจ้า คุณรู้สึกว่าน้องเขาเป็นยังไง นิกกี้ ก็น่ารักแต่ผมมองว่าน้องยังเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด คือไม่กล้าเราเป็นคนเอ็กยอไง เอางี้เส้นที่เป็นคนเอ็กยอก็พยายามจะเป็นคนดีเพื่อคนที่เรารัก แต่พอมันหมดแล้วพี่ก็กลับมาเป็นปีศาจไงพอเรารู้ว่าเราเป็นปีศาจอยู่เราก็ไม่อยากให้กวางน้อยต้องแบบเออ ดีเจเพชรจ้า กลางคืนมีโทรคุยกันไหม นิกกี้ ไม่มีเลย แต่อาจจะ spoil เขามากกว่าคนอื่นนิดหนึ่ง ผมโดนโกบอยด่ามาแล้วทีหนึ่ง เข้าใจว่าเอ็นดูเด็กผู้หญิงไหมพี่ ดีเจเพชรจ้า ส่ง message ล่ะนิกกี้ ไม่มีมีฝืนตัวเองอยู่พี่